สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศค่ะ
ไปติ๊บเข้าไว้ก่อน
พบพ้อกันคือเก่า กับยายนางบ่าวพันธย่อนะคะ หรือว่าเจริญใจภาษีดาค่ะทุกคนมาค่ะมากิน ก้อยบักลิ้นไม้ใส่หมูแซ่บๆเลยค่ะพุทธะอุ้ยเอาบ่าวญ้อจัดคำใหญ่ๆโปมๆบ่ต้องแย่มันเบิดหัวติบข้าว
จกจกจก
ค่ะ อุ้ยเอามาเนาะนู่นน่ะผักกับผักแก้มเฮาค่ะ มี มะเขือ มีแตงค่ะ มีพริกค่ะ มีพริกสด พริกกะสุกแล้ว <laughs> อันนี้เขาเอิ้นอิหยังค่ะ
ถั่วพูถั่วพู
พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ คอมเมนต์มาบอกยายนางหน่อยเด้อค่ะ ว่าเขาเอิ้นว่าหยัง ค่ะมีแตงกวาค่ะ ทุกคนใครฮู้จักยายนางฮู้จักอยู่ดอกค่ะอยากได้คอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ
บ่าวญ้อ
เอาลุย
บ่าวญ้อ
คำใหญ่ๆโปมๆบ่ต้องย้านมันเบิด
บ่าวญ้อเอิ้นมักถั่วพู ไปเก็บเอาน้ำพูครับ
โอ้ยพุ่นน่ะ
อืม
ก้อยบักลิ้นไม้ใส่หมู
อืม
อืม เป็นยำบักนาวส้มอ้อยม้อย
อืม โอ้ ดู
ส้มอ้อยม้อย
โอ้โหคือแซ่บแท้ ล่ะพี่น้องฝากพี่ตัวน้อง
ตัดความขมบักลิ้นไม้จักหน่อยเอาโอ้ยครับ
ตำตาสด อื ม
ยอดมาเนาะ
อืมครับ
ครับ
พอดีน้ำมันไหม
มีผักหยังมากินกับได้เบิดค่ะ
อืม ช่วยจะบะ
ช่วงนี้หน้าฝนผักหลายค่ะทุกคน หามาอยากมากินกัน กินข้าวบ่แซ่บแต่งผ้าขาวผ้าน้ำมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เอาบ่เนาะ โอ
หมุน้ผักเนื้อส้ม
ย อืม
อืม
อืม คักหลาย อื้อฮือ ครับเสียงอ่อนๆเนาะ
อืม
<chuckles>
เปลือกอ่อนดีเนาะ
อ่อนค่ะ แซ่บหลาย มีความสุขในการกิน
คืออยาก ได้กินแล้วแซ่บแล้วครับ
ฝากพี่ต้นน้องค่ะ
เออ
พูดคนอ่อนๆ คำใหญ่ๆ โป่งๆ ฝากพี่ต้อนน้อง ลงท้องค่ะ คำตาสวดนะคะเนาะ
ทำตาสวด ทำแก้มปูนบ่
โอ้ย อิ่มแล้วค่ะ บัดนี้ตบท้ายด้วยน้ำเย็นๆ ชื่นใจค่ะทุกคน ยายนางกับบ่าวพันธุ์ให้ยอด กินบ่ดีกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ มักกะไลค์ถูกใจกะแชร์ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่คอยติดตามสนับสนุนยายนางกับบ่าวพันธุ์ให้ยอดค่ะ มื้อนี้ยายนางกับบ่าวพันธุ์ให้ยอดได้
ตอนน้องครับ เฮ้ย
เอาคำตาสวด อุ่นน่ะ แซ่บหลายค่ะ แซ่บเลียมือค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องที่คอยสนับสนุนกัน มื้อนี้ยายนางกับบ่าวพันธุ์ไทน้อยได้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย